ในเบรกนี้ยังคงกลับมาอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ ในช่วงเวลาของฮิตเป็นชุดเอกเอกเอกโอ้นะครับเช้าเช้าแบบนี้มันต้องดูอะไรที่แบบมันสดใสบันเทิงบันเทิง
เป็น เอกเอก ค่ะ
นะปกติแล้วเป็นคนที่ออกกำลังกายไหมลูก
ออกตอนสามารถจะออกตอนเย็นค่ะ
ออกตอนเย็น
ค่ะ
คือไหนออกจากบ้าน ตอนเย็น
<laughs> ออกไปออกกำลังกายตอนเย็น
กลางวันออกไม่ได้เดี๋ยวละลายหรือไงมัน
<laughs> ไปออกกำลังกายตอนเย็นค่ะป๋า
ออกกำลังกาย
ตอนเช้าตื่นไม่ทันไงง่วง
อ๋อ
ก็เปลี่ยนเป็นออกตอนเย็น
กีฬา อยากรู้เล่นอะไรบ้าง
เดินค่ะเดินเดินธรรมดานี่แหละ
โอ้
<laughs>
โอ้ คุณผู้ชมครับ
ไปเขาเรียกว่าอะไรอะจ็อกกิ้ง
จ็อกกิ้ง
อ่า
คลิปต่อไปนี้ป๋าบอกเลยน้องต้นข้าว
ค่ะ
เป็นเรื่องราวของสเก็ตบอร์ดล้อเดียวเป็นนวัตกรรมใหม่ของเครื่องเล่น
อืม
ที่บอกได้ว่าโอ้โหมันพัฒนาไปไกลมาก
ค่ะทำไมคะเหาะได้อะ
ความคล่องตัวอะไรต่างๆคือมันเป็นสเก็ตบอร์ดที่ต้องบอกว่า ตั้งแต่สมัยไหนจี้กงเนี่ย ประทานมาให้
<laughs>
ฮะ
ใช่หนูเกิดไม่ทัน
เหรอสมัยนั้นน่ะจำได้ไหมที่มียุคเฮ่งเจียกับนาจาเนี่ยสเก็ตบอร์ดตัวนี้เลย
<laughs> หนูจำไม่ได้หนูเกิดไม่ทันค่ะ
อ่ะไปชมกันว่าเป็นยังไงอ่ะเฮ่งเจียมา โอ้โห เฮ้ยสมัยเฮ่งเจียมีทางด่วนแล้วเหรอ
<laughs>
อ๋อเนี่ยสเก็ตบอร์ดล้อเดียวอ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอ
อ๋อ
เฮ้ยเจ๋ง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 เห็นป่ะ
โอ้ยแต่ต้องทรงตัว เก่งเนาะ
What's amazing
ต้องทรงตัวเก่ง
อ่า
about Onewheel is the experience of riding it.
มาก
We combine the motion sensing
คืออันนี้
ป๋าแปล
technology from the smartphone with the motor and
ให้หนูฟัง หน่อย
เขาบอกว่า
battery technology you can find in a Tesla to create a self-balancing electric skateboard controlled simply by leaning with your
เครื่องเล่นชิ้นนี้เนี่ยเขาเนี่ยดัดแปลงมาจาก ล้อเครื่องบิน ที่
<laughs>
body.
เขาทิ้งแล้วเอา
อ๋อ
We started with the dream
มาผสมกับไม้
เฮ้ยไม่มีล้อ
เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง
the smooth feeling of flying over pavement.
อ่ะ เฮ้ยให้มันบินได้ถึงข้างบน เลยเหรอ
Inspired by this vision of the future, we created an
เฮ้ย
โอ้
incredible ride that feels like a natural extension of your balance.
เจ๋งอ่ะ อ๋อสเก็ตบอร์ดล้อเดียวเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอ
Onewheel is designed to be intuitive.
ปกติสี่ล้อคว่ำจะตายอยู่ แล้วนะ
Whether you're a pro or never been
<laughs>
ล้อเดียว นี่แย่เลยนะ
on a board, you can learn the basics in under a minute.
ต้องเป็นคน ที่ทรงตัวเก่ง
And there's plenty of
ค่ะ
มาก
room to challenge yourself by riding more aggressively or inventing new tricks.
ค่ะ
นี่ทางขรุขระทางอะไรไปได้หมดเฮ้ยเจ๋ง
อ๋ออุ้ยน่ะ
เจ๋งเจ๋งเจ๋งชอบ
There are no hand controls.
ชอบชอบชอบ
You just lean toward your front foot to go faster and your back foot to slow down or even reverse.
โอ้โหนี่
Regenerative braking kicks in.
มันเหมือนเล่นกายกรรมกวางเจาไงไม่รู้นะ นะ มันลักษณะเหมือนกับกายกรรมกวางเจาอ่ะนะแต่ว่ามันเป็นดูท่าทางมัน
ค่ะ
คล่องตัวนะเวลาไปไหนมาไหน
แต่น่าจะทรงตัวยากกว่าสี่ล้อนะปานะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยได้ไอเดียแล้วเดี๋ยวเราไปหาขโมยล้อรถซาเล้งมา
<laughs>
นะ